เอาเนี่ย
เฮ้ยจึงนี่มัน ที่ดึง
เอา
รีวิวเหอะ
มาอยู่ข้างในก็ไม่ได้เห็นมองหารถอยู่เนี่ย
หายตัวมาตั้งนานแล้ว
เหรอ
อะไรอะตรงนี้มันเส้นสี่เลนเหรอ
สี่เลนจะเปลี่ยนเป็นหกเลนนี่เลยนะ
เนี่ยนะ
เออ
รถมาเยอะจังเลย
โอ้โหสบายสบาย
เอ๊ะถ้าอึ่งถ้าสมมติถ้าอึ่งรวยนะสมมติเฉยๆนะ
อ่ะ
สมมตินะ
อ่ะ
สมมติว่ารวย
เอารวยเลยเหรอ
สมมติเลยอะ <laughs> ไม่ไม่เน้นว่ารวยถ้าอึ่งรวยมีที่มีมีเงินเนี่ยจะซื้อที่ติดสี่เลนไหม
อ่ะ เออ บางทีก็ การคือสี่เลนเนี่ยคือการเดินทางสะดวกสบาย
อ๋อชอบตรงนั้น
อ่าแล้วก็ แต่มันก็เสียงดังเหมือนกันนะ
อ่าเนี่ยดูดิดูรถมันวิ่งดิ
อ่า
โอ้อย่างนี้ถ้าเรามีเงินเนาะที่เนาะมาปลูกบ้านอยู่ริมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าริมถนนสี่เลน
อ่า
คงมีความสุขน่าดูเลย
เอานี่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 เดี๋ยวพามาดู
เอาเราอยู่ในนี้ก็สี่เลนเหรอ
ติดสี่เลนเนี่ย
อ๋อติดสี่เลนเลย
อ่า
อยู่ที่จังหวัดอะไรเนี่ย
จังหวัดสุพรรณ
สุพรรณบุรี
อ่า
อำเภออะไร
อันนี้อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
อ่า
อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
ใช่
แล้วก็ติดสี่เลนอย่างนี้เลย
ติดสี่เลนเลย
แล้วยังไงต่อล่ะ
สามร้อยตารางวา
ที่เนี่ยนะเขาขายบ้านพร้อมที่ดินเหรอ
อ่า มีบ้านหนึ่งหลังมีห้องน้ำทั้งแยกห้องน้ำใน
ไหนบ้านไหน
ห้องนอนก็มีเออ
เนี่ยนะ บ้านหลังนี้เลยเหรอ
หลังนี้เลย
อ๋อพื้นที่เท่าไหร่นะ
สามร้อยตารางวา
ทำไมพี่เขาจะขายอะ
เป็นหนี้
เอาง่ายๆเลยอย่างนั้นเลยไม่ต้องไปดิบดอนคำพูดเลย
เออ พวกลงทุนปั๊บพวกโกงเลยเป็นหนี้เออ
เรียบร้อยเลย มันกว้างคุณยาวเท่าไหร่แปลงนี้
ก็ตีตั้ง สามสิบเมตรคุณ
ไหนมันเริ่มจากตรงไหนที่มันเริ่มจากไหน
นี่หลักชมพูนี่
นี่หลักชมพูตรงนั้นนะนะ
อ่ารังวัดให้เรียบร้อยแล้ว
อ่าหลักชมพูตรงนั้นแล้วลึกเข้าไปเท่าไหร่
ลึกไปประมาณสัก ห้าสิบเมตรได้
ห้าสิบเมตร
อ่า
แล้วหน้ากว้างล่ะ
เนี่ย นู่นน่ะเห็นไหม
ตรงไหน
ยาวไปเลยนะ
อ๋อติดหลักชมพูนั่นนะนะ
อ่า
เอาเราเราสารอะไรอยู่ในที่เราหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ที่ดิ
เอาแล้วอย่างนี้คนซื้อก็ไม่กลัวเหรอ
เอ้าศาลนี่เขาไว้เป็นเรียกอะไรคุ้มครอง
ที่สักการะบูชาอ่าให้แก่ลูกหลานไหนพาเดินเที่ยวสักหน่อยดิ
อ่า อ่ะไปดิ เดี๋ยวเดินมานี่ออกหลังบ้านเนาะ
อ้อมเลยใช่ไหม
เพราะว่าหลังบ้านก็มีครัวด้วย
อ๋อมีครัวด้วยอิ่มเลยใช่ไหม
หิวแล้วหิวแล้ว
อ๋อ พื้นที่ถมแล้วเหรอที่อื่น
ถมเรียบร้อย
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลยนะ
เสียงอาจจะดังเลยนะเพราะรถไม่เยอะ
โอ้อยู่ในอำเภอเมืองด้วย
อำเภอเมือง
เอาอย่างนี้เราสมมุติว่าใครซื้อไปเนี่ยนะเรามาทำร้านค้าก็ได้ดิ
อ้าวแจ๋วเลย
ขายของ
เออ
ขายอาหาร
มันมีลานกว้างๆเห็นป่ะ
อ่าที่จอดรถ
เออสบายสบาย
ทำอะไรขายไปด้วยได้อยู่ได้ด้วยเลย
อยู่ได้สบายสบาย
บ้านนี่เป็นไงข้างในเป็นไงบ้าง
สองห้องนอน หนึ่งห้องโถงแล้วก็ต่อเพิงมานี่ทำเป็นห้องทำงาน
อ๋อ
อ่า
ก็คือง่ายๆเลยที่อื่นอันนี้คือคุณพี่เขายังอาศัยอยู่
อาศัยอยู่
เราเลยยังไม่ค่อยอยากเข้าไปในพื้นที่ของคุณพี่เขาเพราะเขาเก็บของเขามีความเป็นส่วนตัว
อ่า ใช่ ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นใครจะนะมาชมแปลงนี้คือนัดหมายเราบอกว่าแปลง ติดซีเลน
ซีซีเลน
สามงาน
อ่าใช่
อำเภอเมืองสุพรรณ
เมือง ได้ได้เลย
อ่าแล้วเราก็จะประสานให้อ่ะเนาะ
ครับผม
นี่บรรยากาศโดยทั่วไปอ่ะนะ กี่ห้องนอนพอรู้ไหม
สองห้องนอน
สองห้องนอน
อ่ะ
กี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำจะมีสองในบ้านจะมีหนึ่งข้างนอกจะมีอีกหนึ่ง
อ๋อ อย่างที่อื่นนี้ที่บ้านที่อื่นมีมีกี่ห้องนอน
ห้องนอนมีหนึ่งห้องนอน
อ้าวทำไมน้อยจังอะ
ห้องน้ำเจ็ดห้องน้ำ
อ๋อจะห้องน้ำเน้นห้องน้ำมาห้องนอนเพราะ
<laughs> ครับ นอนในห้องน้ำ
เพราะส่วนใหญ่อยู่ในห้องน้ำ เฮ้ยมีหมาด้วยดิ
<laughs> แมว
เอาแมวเหรอเนี่ย
เออมันคุ้นกับคนเมื่อกี้ที่ดำไปไหนแล้ว
โอ้ทำอะไรกินได้บ้างเนี่ย
แมวนี่ยะโอ้โหกินแมวอะไรใครใครจะกินแมวเออไม่ได้กินแมว
ไม่ไม่กินใช่ไหม ช่วงนี้หมูแพง
เออ
ไหนมันไปทางไหนที่
<laughs> นี่มานู่นมาเลยนี่เลาะนี่นี่มะม่วงของเรานะเนี่ย
อ๋อมะม่วงเราหมดเลยเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้นเนี่ย
เอามีเพื่อนบ้านด้วย
เป็นบ้านมีเยอะแยะ
อืม
ไม่ต้องกลัวเปรี้ยวไง
แสดงว่าอยู่ตรงเนี้ยทำอะไรได้อีกเยอะปลูกต้นไม้ข้างหลังนี่ก็ได้
อ่า ใช่อันนี้ก็เป็นทางเข้าเป็นอาที่จอดรถข้างหลัง
ข้างหลังนี่บ้านใครเขา
บ้านคุณป้าเขาไปอยู่กรุงเทพ
อ๋อไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่
อ๋อไม่ไม่ใช่มีใครตายแล้วหนีนะ
เขาไปอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
อ่า
อ่าอันนี้ทำไมพี่เขาชอบสีชมพูอ่ะ
เราก็หวานหวานไงเออเพราะรู้ว่าทิศอึ่งมาก็หน้าหวานไงเออทาสีชมพูไว้
อ๋อสวยนะสวย หน้าหวานเลยใช่ไหมอ๋อเลยเลือกที่อึ่งมาเป็นรีวิว
<laughs> เออ
request เลยขอที่อึ่ง
เออนู่นหลักอยู่นู่น นะ
อ๋อหลักๆตรงนู้น
หลักอยู่ตรงหลังต้นกล้วยอ่า
สีชมพู แสดงว่าจากหลักตรงเนี้ยที่อึ่ง
ครับ
หลังตรงเนี้ยออกไปถนนเนี่ย
ถนน ประมาณห้าสิบเมตร
กี่เมตร ห้าสิบเมตร
ได้นะ
นี่บรรยากาศโดยทั่วไปแล้วก็เป็นพื้นที่บ้านตรงนี้จอดรถได้
อ่า จอดรถได้
เขาจอดรถหลังบ้านใช่ไหม
อ่าใช่จอดรถไปครับนี้
อ่า แล้วก็ไปถึงตรงนู้น
นะฮะห้องครัวไหมข้างนอกไหม
อ่า มันมันสามงานเท่าไหร่ที่
ทำงานเป๊ะๆเลย
ไปเลย
เออ
โอ้ทางนี้ถ้าใครสนใจอยากจะได้ที่ที่ถมแล้วติดสี่เลน
อ่า
ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก
ไม่ไกลแล้วก็ไม่ไกลตัวเมืองด้วย
อ่าจากตัวนี้ไปตรงนี้เนี่ยตรงนี้ไปตัวจังหวัดสุพรรณกี่กิโล
ประมาณสิบกว่า
สิบกิโลไปกรุงเทพล่ะ
อ่า กรุงเทพในไฮร้อยสิบ
เดินไหวไหมร้อยสิบ
ร้อยสิบเดินไหวสองวัน
สองวันถึง
เออสองวันสามวันนะ ถ้าไม่อาศัยรถคนอื่นนะ
ถึงแล้วเดินถึงปุ๊บก็เข้าโรงพยาบาลเลย
ก็ลงมาแล้วเท้าบวมเออ
ปวดขา ไปเดี๋ยวเราเดินไปในร่มกันหน่อยที่
เอาอาศัยร่มอีกแล้ว
มันเราเนี่ยมันให้อู้ไง
ไปต้นนี้นะ
มีไอ้ต้นอะไรอะ
มะม่วงหาวมะนาวโห
ไหนแวะซะหน่อยดิ
เอากำลังออกเลยแต่มันอยู่
ผ้าขาวม้าผ้าขาวม้า
มันอยู่ขอบเขตนู้นนะ
ผ้าขาวม้า
มันยังไม่มีลูกมันเพิ่งจะออกดอกเฮ้ยลูกมีแล้วแต่ยังไม่โต
อ๋อไม่มีใช่ไหม นี่ เขาเรียกอะไรนะ
นี่เห็นไหม มะม่วงหาวมะนาวโห
แล้วไอ้ที่เขาในในตอนเด็กๆเขาเรียนมะม่วงไม่รู้หาวมะนาวไม่รู้โหมคืออะไร
โอ้ นี่เนี่ยอย่างเดียวกันนี่เนี่ยเออ
ตอนนี้เลย คือมันมันหวานเหรอ
โอ้โหพูดหยาบๆโคตรเปรี้ยวเลย
เปรี้ยวกว่ามะม่วงอีกขนลุกเลยใช่ไหม
โอ้
โอ้แสดงว่าเขานี่ ใครที่ชอบผลไม้นี่ชอบอย่างนี้เลยนะ
อันเนี้ยมันยังมันยังเล็กมัน
เขาไปแช่อิ่มได้นะ
อ่ามันต้องใหญ่กว่านี้แล้วแล้วก็ลูกดำๆหน่อยแต่หวานหน่อย
อ่า อ๋อแล้วอันนี้อะไร
มะกรูด
มะนาว
มะกรูด
มะนาว
กรูดดูผิวดิมะนาวผิวจะเรียบ
อ๋อมะกรูดผิวเจ้าคูคา
อ่ากุขะ
อ๋อมันต่างกันอย่างนี้
แล้วก็ใบมันดูช่อใบไหม ใบจะมีสองสองสองอันนี้
มะม่วงไอ้อะไรนะมะนาวจะมีอันเดียว
ใบเดียวอ่าอันนี้จะมีสองไอ้นั่น
มะกรูดจะมีสองอ๋อไปพาไปดูถนนนิดๆได้ไหม
อ่า ได้
อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
นี่น้ำดอกไม้
มะม่วงไม่ใช่น้ำดอกไม้
ก็ชื่อมัน
อ๋อชื่อน้ำดอกไม้
เออ
ผมว่ามะม่วงก้านยาวนะ
<laughs> มันยาวจะก้านใช่ไหม
อ๋อห้อยกันระยงระยางเลย
ไม่ใช่ทุเรียน
เดี๋ยวนี้มันมีอะไรนะมะละกอก้านยาว
อ่า
กำลังคิดมันเป็นเขาเรียกว่ามะละกอกระเทย
อ่านั่นแหละ
มันจะมีตัวผู้ตัวเมียใช่ไหม
ใช่ตัวผู้ตัวเมียกระเทย
ตัวผู้ตัวเมียต้องกระเทย เอ๊ะศาลเนี่ยนะผมมองว่าถ้ามาทำดีๆนี่รวยเลยนะ
อ่าให้มา
คนที่ ทำแล้วให้มันถูกจุดนะ
คือ ใช่สักการะบูชาอะไรก็ว่ากันไป
อ่า อ่าอ่าก็ลองดูเป็นคนที่สำหรับคนที่ชอบอ่ะนะ
ครับผม
ไม่มีอะไรมันก็แค่สามงาน
ตามงาน
อ่าอยู่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีถ้าชอบยังไงก็ทักทายกันมา
เออ ใช่
อ่าดูรถติดรถขวักไขว่เลย
ทั้งวันวิ่งกันทั้งวัน
เขาไม่ทำมาหากินกันเหรอ
ก็ไปทำงานนี่เนี่ย
อ๋อวิ่งไปทำงาน
เออ
ผมก็นึกว่าขับเผาน้ำมันเล่น
ใครจะถ้าใครมีกิจการอยู่ที่บ้านก็เออไม่ต้องออกไปใครมีงานเอ้าบ้านนี้ไปช่วยงานบ้านนู้น
อ่า เขาวิ่งไปทำงงทำงานกันนี่นี่นี่บรรยากาศโดยทั่วไป
เออ ผมว่าร่มรื่นนะ
มันเริ่มเพราะมันมีต้นไม้เยอะ
อืมทำร้านขายของร้าน เออโชห่วยเหรอ
อ่า
ขายปุ๋ยขาย วัชพืชอะไร
สภาพโอ้ได้หมดสภาพบ้านนี่ดูแล้วเป็นไงบ้าง
สภาพบ้านนี่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ถือว่าดีอยู่
แปดสิบ อ่ายังดีอยู่
อ่าเอามาใครไม่ชอบสีนี้ก็มาทาสีใหม่แล้วกัน
ใช่
อ่าลองดูลองดูแล้วกัน
ครับผม
ก็เดี๋ยวอันนี้เป็นคลิปสั้นๆเดี๋ยวเราจะมีคลิปเต็มๆให้ดูอีก
พอ เออ
อ่าคือวันนี้เรายังไม่ได้รับค่าตัว
ยังดิเพราะว่ามายังไม่เซ็นสัญญาเพราะว่าผมอย่างน้อยก็นาทีละสี่แสนน่ะ
ยังยัง อ่า อ่าเพราะฉะนั้นเราเลยรีวิวตามค่าตัว
อ่า
อ่าคือถ้าเรายังไม่ได้เซ็นสัญญาเรายังไม่ได้รับค่าตัวเราก็จะงองแงงงองแงง
จะเป็น
แต่ถ้าเกิดสมมติเซ็นสัญญารับมาแล้วนาทีละสี่แสน
เมื่อย อ่ะ
อ่ะอาการจะเป็นยังไง
เฮ้ยโอ้นี่ที่สามร้อยตารางวาจริง
อ่าอันนี้เรารีวิวตามอากัปกิริยาของเราไม่ใช่หรอกเดี๋ยวเรามารีวิวตอนนี้คืออยากจะให้แบบอากาศมันดีๆ
ครับ
เรามีรีวิวตอนบ่ายๆมันก็จะร้อนๆอ่าถ้าสังเกตสังเกตแดดดูเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้เราแค่ผ่านมาเราก็
อ่า ใช่ อ่า มาดู location
รีวิวประมาณนี้
อ่ามาดู location ดูขอบเขตก่อน
อ่าเดี๋ยวฉบับเต็มๆฝากคอยติดตามแล้วกัน
ครับผม
กับสามงานอำเภอเมือง
อ่า สุพรรณบุรี
สุราษฎร์ได้ไหม
สุราษฎร์จะไปทำไมล่ะ
คนละที่กันไหมคนละสุกันใช่ไหม
คนละที่กันเออ
สุโขทัยก็ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อต้องสุพรรณ
สุไหงโกลกก็ไม่ได้
ไม่ได้เลยอ๋อเห็นสุๆเหมือนกัน
เออ
อ้าวยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยแล้วกัน
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเราจะมาแจ้งราคาอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ
อ่า
สำหรับวันนี้ให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีเงินมีทองกันทั่วเต็มบ้านเลยเอาเลยงั้นเนาะ
ล้นเลย
เอาล้นเลย
ล้นแล้วไม่ไม่มีที่เก็บก็มาฝากเรา
อ่ามาฝากที่หนึ่งไว้ <laughs> แล้วเรานี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ
นาทีละสี่แสนเนี่ยมันจะเป็นเงี้ย
อันนี้เราแปดนาทีเท่าไหร่วิ
อ่า แปด
โหสองล้านกว่า
อ่า
แพงกว่าค่าที่อีกเอาไปแล้วครับ
<laughs>